ไม่รู้จะสรรหาคำไหน มาพูดเลยครับ เกมนี้ไม่มีคำอธิบายจริงๆ คือเอาเป็นว่าสมควรแพ้แล้วครับ สมควรแพ้แล้วครับ ถึงแม้ว่าในมุมหนึ่ง ในเสี้ยววินาทีนึงเนี่ย แอบคิดว่าเฮ้ยกูโชคดีเว้ยที่กูจะได้1แต้มเว้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก็ยังแย่จนวินาทีสุดท้ายครับ ยังแย่จนวินาทีสุดท้ายแล้วก็แพ้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สมควรแล้ว เล่นแบบนี้ก็สมควรแล้วครับที่แพ้ครับ คือ เล่นไม่ดีอ่ะก็ต้องว่ากันแหละเราก็ต้องมองกันที่ปัญหาแหละ เราก็ต้องตำหนิกันแหละว่ามันพลาดตรงไหนมันเสียหายตรงจุดไหน คือจะให้มานั่งชมกันก็คงไม่ได้ ก็ใครดูฟุตบอลก็คงเห็นกับตาแล้วว่ามันเป็นเกมที่แทบจะไม่ได้เรียกว่าเกมฟุตบอล หรือแทบจะไม่ได้เรียกว่าลิเวอร์พูลแล้วครับ คือวิธีการเล่นต่างๆ นานาในเกมนี้ไม่มี อะไรเป็นมุมดีๆเลยอะถ้าจะมีสักมุมสองมุมคือเรามีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่ง กับอีกมุมดีมุมหนึ่งก็คือเฟเดริโก เคียซ่าทำประตูได้ แค่นั้นเลย ที่เหลือไม่มีมุมดีเลยในเกมนี้ที่จะให้พูดถึงน้อยมากๆ น้อยมากๆ น้อยมากๆ แล้วก็ หมดคำจะพูดเกมนี้คือหมดคำจะพูดนอกจากคำว่าสมควรแพ้แล้วครับ ถ้าได้แต้มหนึ่งคือโคตรโชคดี เพราะฉะนั้น ตัดคำว่าโชคดีออกไปเพราะมึงสมควรแพ้จริงๆ เกมนี้แล้วก็แพ้จริง ๆ ด้วยนะครับ เอาเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวมาว่ากันขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรากันก่อนนะครับ ก่อนจะขึ้นไปกว่านี้ Corkcicle ครับตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาครับผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัย และฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวครับ เก็บเย็นได้นานสูงสุด 25 ชั่วโมง เก็บร้อนได้นานสูงสุด 12 ชั่วโมงครับ BPA ฟรีปลอดภัยทุกการใช้งานครับ มีหลากหลายรุ่นให้เลือกเหมาะสมกับทุกไลฟ์สไตล์นะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์ไปสั่งซื้อหรือว่าสอบถามดีลลับได้เลยนะครับ ตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ขอแนะนำขบวนทัพทาดีครับ มีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจอง พกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันกับยาหม่องทาดีครับ และลีโอครับ ผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการครับลีโอเชียร์ด้วยกันมันกว่าครับลีโอรวมกันมันกว่าครับเอาละครับ โอ้โห คงจะ ได้ดูคงจะได้เห็นกันแบบเต็มสองตาไปแล้วครับ ว่านี่คือเกมที่ ใช้คำว่าห่วยแตกได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยนะฮะ ไม่รู้จะใช้คำไหนมา ถ้าไม่ใช่คำว่าห่วยแตกครับ ครึ่งแรกครับ ใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่าเป็นครึ่งแรกที่เสียเวลาไปเปล่าๆเลยครับ45นาที50นาทีรวมทดเจ็บโน่นนี่นั่นนะ เป็นครึ่งแรกที่แทบจะไม่ได้เรียกว่าเกมฟุตบอลหรือเกมของลิเวอร์พูลเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่เกมฟุตบอลเลยครับลิเวอร์พูลเล่นอะไรก็ไม่รู้ครับครึ่งแรกข้อผิดพลาดเยอะมากทุกอย่างดูหละหลวมไปหมด ย้อนไปที่เรื่องของ11ตัวผู้เล่นก่อน ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์แนวรับคอนเนอร์แบดลีย์คู่เซนเตอร์โคนาเต้ฟันไดแบ็กซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคสด้านกลางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไรอันกาเฟนแบร์กโดมินิกโซบอสไล ทางซ้ายอันนี้เอาตามรายชื่อที่ออกมาทีแรกก่อนนะทางซ้ายเนี่ยเป็นฟลอเรนเวียสหน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักทางขวาเป็นโมซาร่าแต่เมื่อเกมลงสนามจริงๆลิเวอร์พูลเล่นเหมือน 4-2-2-2 ครับ คู่กลางเป็น กาเฟนแบกกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ คู่มิดฟิลด์ ตัวรุกเป็นเหมือนโดมินิกโซบอสไลกับฟลอเรนเวียสแล้วก็คู่หน้าเป็นเหมือนโมซาร่ากับอเล็กซานเดอร์อีซักฟลอเรนเวียสไม่ได้ถ่างออกไปเล่นด้านซ้ายเลยนะครับแทบจะมายืนคู่กันตรงกลางกับโดมินิกโซบอสไลเลยแล้วก็ ไม่รู้ว่าทำไมอาร์เนอ สล็อตถึงเลือกที่จะใช้แท็กติกนี้ในเมื่อ กล้าที่จะ drop กักโปทางซ้ายแล้วส่งฟลอเรนเวียสมาทำไมไม่ให้ฟลอเรนเวียสเล่นทางซ้ายไปเลยไม่รู้เหมือนกัน กลายเป็นว่าพอมันมายืนกระจุกกันตรงกลางแล้วมันดูแทนที่มันจะทำให้กองกลางดูแน่นขึ้นมันกลับทำให้กองกลางดูสเปะสปะไปหมดเลยครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่เกมรับลิเวอร์พูลก็หละหลวมมากๆถ้าไม่มีอลิสันเบเกอร์มึงโดน 4-5 ลูกแล้วเอาพูดเลยเฉพาะครึ่งแรกนะ แนวรับผิดพลาดละหลวมยืนกันผิดตำแหน่งไปหมดคือ ทุกอย่างดูเลวร้ายไปหมดเลยครับในเกมรับของลิเวอร์พูลวันนี้โดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรก จริงๆก็ทั้งเกมนี่แหละอย่าบอกว่าเฉพาะครึ่งเวลาแรกเลยในครึ่งเวลาหลังก็ไม่ใช่ว่าดีขึ้นแต่ถ้าให้โฟกัสจริงๆครึ่งแรกนั่นอย่างที่บอกคือเกมที่ เต็มไปด้วยความผิดพลาดเต็มไปด้วยความหละหลวมเต็มไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างในมุมที่มันไม่ดีไล่มาตั้งแต่ตำแหน่งแบ็คขวาคอนเนอร์แบลลี่นี่คืออีกหนึ่งเกมที่ ไม่ดีเลยครับเจ้าหนูคอนเนอร์แบลลี่เกมนี้ไม่ดีเลยเกมรับก็ไม่ได้เกมรุกก็ไม่ดีทุกอย่างดูแย่ไปหมดเลยแล้วต้องยอมรับว่าประตูแรกเนี่ยเจ้าตัวก็มีส่วนครับเพราะว่าจังหวะบอลยาวไปเนี่ยแล้วเจ้าตัวไม่เข้าหาบอลโดนตัดบอลได้สุดท้ายนำไปสู่การเสียเตะมุมเสียเตะมุมเสร็จสุดท้ายกาเฟนแบกมงผิดเหลี่ยมเข้าทาง อิสมาอิลาซา ซานี่แม่งก็ขยันยิงกูจังเลยไม่รู้อะไรกูนักหนา สุดท้ายเนี่ยความผิดพลาดเริ่มจากคอนเนอร์แบดลีย์ในจังหวะนั้น แล้วหลังจากนั้นก็ยังมีความผิดพลาดอีกในเกมรับ รวมมาถึงเกมรุกก็แทบจะไม่มีประโยชน์ โอเค มีบางช่วงบางตอน ที่เหมือนจะตื่นจากภวังค์นะ เอาจริงคอนเนอร์แบดลีย์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เหมือนเล่นแบบอยู่ในภวังค์ไปแล้วเกมหนึ่งนะ เกมนี้เอาอีกแล้วครับ เกมนี้เอาอีกแล้ว เหมือนอยู่ในภวังค์แล้วเหมือนลงมาแล้วยังไม่ตื่นอ่ะ จนสุดท้ายนำมาสู่ความผิดพลาด แนวรับวันนี้หละหลวมไปหมดโกนาเต้คือคนที่ top form สุดเลยวันนี้ ทุกอย่าง ดูผิดที่ผิดทางไปหมด จังหวะ การอ่านเกม การเข้าสกัด การดักบอล การ tackle อะไรต่างๆนานาแทบจะไม่ช่วยอะไรทีมเลย แล้วแถมจะเป็นจุดอ่อนของทีมด้วย นี่คืออีกหนึ่งเรื่องของโกนาเต้ที่บทจะดีมันก็ดีใจหายเลยครับ แต่บทจะหลุดจะมีในซีซั่นเนี่ยเราจะมีให้เห็นเลยว่าโกนาเต้จะมีเกมที่หลุดแบบหลุดแล้วหลุดเลยแบบเนี้ย ให้เห็นอยู่ ประจำเหมือนกัน ซึ่งถ้าวันไหนหลุดแบบเนี้ย นั่นแหละวันนั้นลิเวอร์พูลชิปหายใช้คำว่าชิปหายได้เลย ฟานไดค์วันนี้ก็ ด้วยความที่รอบตัวมันผิดพลาดไปหมดฟานไดค์คนเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกัน มิลอสเกอร์เคสก็ดูทรงๆในครึ่งเวลาแรก อาจจะดูเป็นคนที่มี passion มากที่สุด มีความมุทะลุดุดันที่จะเล่นมากที่สุดแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็ตาม ซึ่งอย่างที่บอก พอแนวรับผิดพลาดแล้วเนี่ย แทนที่มิดฟิลด์ตรงกลางที่อาร์เนอร์สล็อตวางไว้เนี่ยคือ 2-2 เนี่ย แทนที่มันจะช่วยกันตรงกลางได้กลับกลายเป็นว่า ทุกจังหวะที่แนวรับลิเวอร์พูลผิดพลาด เราก็จะไม่เห็นตรงกลางของลิเวอร์พูลช่วยอะไรได้เลย บอล2ก็เก็บไม่ได้ เกมรับ ก็ยืนผิดที่ผิดทาง เหลือพื้นที่จากแดนกลางไปสู่แดนหลังของตัวเองเนี่ยพื้นที่เหลือเยอะมากให้พาเลซได้เล่นเยอะมาก ยิ่งพาเลซเจอลิเวอร์พูลเล่นแบบเนี้ยเล่นไปมันยิ่งตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้น โชคดีแค่ไหนแล้วที่มันไม่โดนถล่มมาตั้งแต่ครึ่งแรก บุญหัวแค่ไหนแล้วเอาพูดเลย ถ้าไม่มีอลิซอนเบเกอร์ เซฟไปละวิงเซฟจนมือแตกถุงมือขาดไปหมดแล้ว คือแนวรับไม่ช่วยเลยครับ ไม่ช่วยเลยแล้วก็ปลุกเร้ายังไงก็ปลุกไม่ขึ้น เป็นเกมครึ่งแรกที่บอกตามตรงเลยว่าดูดูดูอยู่เนี่ย ภาวนาแล้วโหมึงเป่าจบเถอะเป่าจบครึ่งแรก จบครึ่งแรกแล้วเดี๋ยวขอไปแก้เกมหน่อย เป่าจบเถอะเป่าจบเถอะ สุดท้ายประคับประคองตัวเอง โดนนำอยู่แค่1-0สุดท้ายครึ่งหลังมีการแก้เกม ก็ไม่ใช่ว่าดีขึ้น ถอดคอนเนอร์แบรดลีย์ออก สลับเอาโดมินิกโซบอสไล ลงไปเล่นเป็นแบ็คขวา แล้วก็เอาโคดี้กักโปลงมา กลับมาเป็นธรรมชาติมากขึ้นในครึ่งเวลาหลังแต่กว่าจะกลับมาเป็นธรรมชาตินะครึ่งหลังผ่านไปสักประมาณ10 นาทีนะ ที่เริ่มจะกดพาเลทได้ เริ่มจะเก็บบอลได้ เริ่มจะโน่นเริ่มจะนี่เริ่มจะนั่นได้ แต่ในระหว่างนั้นในแนวรับก็ยังคงมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ก็ยังมีเซฟจากอลิสันเบเกอร์อยู่เรื่อยๆ ยังมีความผิดพลาดกันเองของกองหน้าคริสตัลพาเลซที่มันไม่คมเอง ไม่งั้นก็โดนอีก อย่างที่บอกครึ่งหลังไม่ใช่ว่าดีขึ้นครับครองบอลเยอะกว่าจริงครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีความผิดพลาดในแนวรับแนวรับวันนี้ ถ้าให้คะแนนแล้วผมให้3คะแนน4คะแนนเต็มที่เลยแต่ละคน สุดท้ายเปลี่ยนตัวลงมามีฟริมปงลงมา มีเฟเดริโกเคียซ่าลงมามีเอ็นกูโมฮาลงมาฟริมปงลงมาก็ ดีอยู่จังหวะแรกจังหวะเดียวหลังจากนั้นก็อะไรก็ไม่รู้ดูลุกลี้ลุกลนจนมันก็เสียบอลบ้างอะไรบ้างคือมันเป็นวันที่อย่างที่บอกคือมันแย่ไปหมดเลยครับในทุกตำแหน่งในแนวรุกวันนี้อีซักก็สภาพร่างกายเราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหพอเป็นเกมพรีเมียร์ลีกพอเขาเล่นนานๆเข้านานๆเข้าเจอกองหลังที่แข็งแกร่งเนี่ย ก็หอบแดดเหมือนกันนะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์อิซักความฟิตส่วนหนึ่งจริงๆมีจังหวะด้วยมีจังหวะที่ควรจะทำประตูได้เหมือนกันแต่ว่า ก็โทษไม่ได้จังหวะนั้นก็โทษไม่ได้คืออเล็กซานเดอร์อิซักผมมองว่าเป็นนักเตะที่สภาพร่างกายมันยังไม่ฟิตอ่ะเล่นได้ถึงขนาดนั้นก็บุญหัวแล้วนะครับคนที่ควรจะแบกเกมรุกได้เนี่ยอย่างโมซาร่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ค่อนข้างเงียบช่วยทีมได้ ไม่เยอะเลยแทนที่จะเป็นที่พึ่งพาในเกมรุกได้ก็กลายเป็นว่าพึ่งพาไม่ได้ อย่างที่บอกคือลิเวอร์พูลเสียเวลาไปเปล่าๆ45 นาทีในครึ่งเวลาแรกโดยที่ไม่ได้อะไรเลยแล้ว มาเร่งเครื่องเอาในครึ่งเวลาหลังมาปรับเกมมาแก้เกมเอาในครึ่งเวลาหลังซึ่งก็กว่าจะผ่านไปก็10 นาทีถึง จะตื่นตัว แต่สุดท้าย มาได้ประตูตีเสมอจากเฟเดริโกเคซ่านี่คือมุมดีๆที่ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลโอเคที่เห็นเฟเดริโกเคซ่าทำประตูได้ แต่ว่าหลังจากนั้นสุดท้ายก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมาอีกในเกมรับโดน เอ็นเคเทียยิงย้ำชัยเข้าไปในนาทีบาปของนาทีบาปน่าจะเป็นนาทีที่107ได้แล้วมั้งที่คริสตัลพาเลซทำประตูได้ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่ามันทดเจ็บ6นาทีแต่ว่า จะลูกที่เอ็นเคเทียยิงเนี่ยคือนาทีที่107อันนี้ไม่ได้อยากมาแก้ตัวจะยิง107 108 109 100อะไรก็ตามแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลสมควรแพ้อยู่แล้วเกมนี้ไม่ว่าลิเวอร์พูลจะโดนยิงนาทีไหนก็ตามลิเวอร์พูลสมควรแพ้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสมควรแพ้เล่นได้เท่านี้ก็ต้องแพ้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงกันไปแล้วก็ต้องไป ปรับปรุงตัวเองไปปรับทัศนคติ อะไรต่างๆนานาก็ว่าไปกลางสัปดาห์เดี๋ยวมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาไปเรียกฟอร์มซะ เพราะเดี๋ยวสุดสัปดาห์มีอีกหนึ่งเกมเยือนที่ต้องไปเยือนเชลซี หนักเหมือนกันเชลซีก็3วันดี4วันไข้ก็เพิ่งแพ้มาเหมือนกันก็คงไม่อยากแพ้อีกนะครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลครับ น่าจะเป็น2เกมเยือนนะเพราะว่ากลางสัปดาห์เหมือน จะเป็นเกมเยือนถ้าผมจำโปรแกรมไม่ได้ขออภัย แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นการเยือนกาลาตาสรายนะแล้วก็สุดท้ายสุดสัปดาห์ก็จะไปเยือนเชลซีอีกก็เป็น2เยือนที่เป็น2หนักเหมือนกันถ้า ไม่ชนะทั้ง2นัด สถานการณ์ก็น่าจะ แย่ไปกว่าเดิม ก็จะแย่ไปกว่าเดิมโชคดีที่จบแมตช์เชลซีมันจะเบรกทีมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีความโชคดีอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเกมนี้ลิเวอร์พูลแพ้แล้วก็ต้องรับสภาพแล้วก็ เริ่มใหม่ครับไปตั้งต้นกันใหม่ผมเชื่อว่า คือถ้าพวกเราเห็นอาร์เนอร์สล็อตเห็นถ้าพวกเรารู้ตัวว่าเกมนี้มันแย่นักบอลที่ลงไปเตะเองก็รู้ตัวว่ามันแย่เพราะฉะนั้น นับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่แพ้แล้วก็แพ้ไปแพ้แล้วก็แพ้ไปก็ถือว่า ยังมีบุญเก่าอยู่บ้างแต้มอยู่ที่15แต้ม นะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้อาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้ก็จะไล่ขึ้นมากระชั้นชิดมากขึ้นก็คงจะสนุกมากขึ้นนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ต้องไปปรับต้องไปแก้กันอาร์เนอร์สล็อต ก็คงต้องไป แก้ไขแหละเอาง่ายๆผมว่าเขารู้ครับว่าครึ่งเวลาแรกมันเป็นแบบไหนเขาถึงแก้เกมแล้วก็เปลี่ยนกักโปลงมาแล้วก็ปรับวิธีการส่งโซบอสไลไปเป็นแบ็คขวาแทนคอนเนอร์แบรดลีย์ คอนเนอร์แบรดลีย์ต้องยกระดับขึ้นมาหน่อยครับต้องยกระดับขึ้นมาหน่อยถ้าจะเป็นที่พึ่งพาของทีมให้ได้ต้องยกระดับขึ้นมาหน่อยเชลมี่ฟิมปงเมื่อได้โอกาสแล้ว ก็ต้องทำให้ได้นอกจากความวูบวาบความเร็วที่ตัวเองมีแล้วต้องมีสมาธิอยู่กับเกมต้องไม่ลุกลี้ลุกลนจนเกินไปโอเคมันมีความตื่นตัวมันมีความ active อยู่แล้วล่ะแต่ว่าในเกมที่ มันต้องการความนิ่งมากกว่านี้ ฟริมปงก็ต้องยกระดับมากกว่านี้ โคนาเต้ บทจะดีก็ดีใจหายแต่บทจะหลุดก็หลุดเลยอย่างวันนี้คือวันที่เขาหลุดเลยอย่างที่บอกไป ฟานได ก็แบกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบกจนไม่รู้จะแบกยังไงแบกจนไม่ไหวแล้วถ้ารอบข้างไม่ช่วยนะครับแดนกลาง อีกหนึ่งคนที่ผมต้องชมอ่ะผมชมเคอร์ติสโจนนะวันนี้ลงมาครึ่งหลังเนี่ยลงมาแทนแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเกมดีขึ้นนะ เกมดีขึ้นเลยเกมดีขึ้นจริงๆตรงกลางดูสู้ได้เลยหลังจากที่ก่อนหน้านี้กองกลางเหมือนไม่มีอ่ะกราเฟนแบร์ก็ไม่ช่วยแม็กอลิสเตอร์ก็ไม่ช่วยโซบอสไลน์นอกจากพลังงานอันล้นเหลือแล้วครึ่งเวลาแรกก็ทำอะไรไม่ได้ฟลอเรียนเวียตก็อย่างที่เห็น อ่ะเกมนี้ในครึ่งหลังอาจจะดีขึ้นอ่ะครึ่งหลังดีขึ้นครึ่งหลังดีขึ้น แต่ครึ่งแรก แย่ทั้งทีมยกเว้นอลิสันเบเกอร์ ไปเริ่มต้นใหม่ซะไป ตบหน้าตัวเองแรงๆแล้วดึงสติตัวเองกลับมาให้ได้ดึงฟอร์มตัวเองกลับมาให้ได้เข้าใจได้ครับใน1ซีซั่น ระยะทางมันยาวมากๆมันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ฤดูกาลที่แล้วก็เห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลก็มีเกมแบบนี้เกมที่เจอฟอเรสต์ที่แพ้ก็เนี่ยเล่นประมาณเนี่ยสุดท้ายก็แพ้จริง แล้วก็มีอีกหลายเกมที่มันเล่นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใน1ซีซั่นเนี่ยระยะทางมันค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้อง ตื่นตระหนกจนเกินไปแพ้ได้ครับแพ้ได้ในวันที่มันควรแพ้มันก็ต้องแพ้ เริ่มกันใหม่ นับหนึ่งกันใหม่ขอแค่ กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีของตัวเองให้ได้โดยเร็วที่สุดแล้ว พวกเราจะลุ้น ไปด้วยกันนะครับลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อก็แล้วกันอ่ะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวรอเกมระหว่างนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลด้วยก็แล้วกันถ้าผลการแข่งขันจะเป็นใจสักหน่อยเราก็คงจะทุเลาความโมโหโกรธา ไปได้มากขึ้นนะครับวันนี้พร่ำพรรณนากันมาประมาณนี้ก็แล้วกันนะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้แต่ขอด้วยความสุภาพหน่อยนะเอาด้วยเหตุด้วยผลอ่ะไม่เอาแบบชี้หน้าด่าแบบสาดเสียเทเสียขนาดนั้นนะผมเชื่อว่าอย่างที่บอกไปอ่ะคือถ้าเราเห็นว่าในเกมมันแย่ขนาดไหนเนี่ยนักบอลที่มันลงไปเตะเองมันก็เห็นอยู่แล้วแหละว่ามันแย่แต่ว่าอะไรที่มันไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีเกมไม่ดีเราก็บอกไม่ดีคนนี้ฟอร์มไม่ดีเราก็บอกฟอร์มไม่ดี ว่ากันในเรื่องของฟุตบอลอย่าด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายจนเกินไปก็แล้วกันนะขอให้อยู่ในความพอดีอยู่ในความ สุภาพหน่อยก็แล้วกันนะอ่ะเข้าใจแหละว่ามันยังไงก็หงุดหงิดเพราะนี่ก็หงุดหงิดเหมือนกัน นี่ก็หงุดหงิดเหมือนกันเอา ก็ ลุยกันต่อลุยกันต่อลุยกันใหม่ลุยกันต่อลุยกันใหม่นะครับอ่ะวันนี้ไปละ ใจเย็นๆกันหน่อยเด้อ